สวัสดีครับ พบกับนัทนะครับ Isuzu Truck for Sale ครับ วันนี้เรามีรถใหม่จะมารีวิวให้ท่านชม หนึ่งพ่วงนะครับ วันนี้นะครับ นัทก็อยู่ที่ Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปักธงชัย อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ ช่องนี้ก็เป็นรีวิวรถใหม่ป้ายแดงนะครับ รถบรรทุก หกล้อ สิบล้อนะครับ Isuzu ทุกรุ่นตัวถังหลากหลายรูปแบบการใช้งานนะครับ วันนี้นะครับก็พามาให้ท่านชมนะครับ เป็นพี่ใหญ่เลยนะ ตัวนี้ สิบล้อสองเพลานะครับ รุ่น FXZ สามร้อยหกสิบ แรงม้า รุ่นนี้ขายดีมีชื่อเสียงมากนะครับ เป็นที่นิยมนะครับ เพราะว่าสวยแต่งแล้วก็สวยนะครับ เหมือนอย่างที่เห็นอยู่นี่เลยนะครับ ทนทานนะครับ ศูนย์บริการเต็มไปหมดทั่วประเทศนะครับ service ง่าย ดูแลรักษาง่ายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับถ้าเทียบกับรถแบบเดียวกันในท้องตลาดนะครับ ก็ถือว่า Isuzu เรานี่เป็นหนึ่งแล้วก็เน้นหนักในเรื่องของเครื่องยนต์ที่ให้ความประหยัดน้ำมันเป็นเลิศนะฮะรถทุกคันของเราเนี่ยฮะก็มีเจ้าของหมดแล้วนะอ่านะครับ ถ้าท่านสนใจจะซื้อเอาไปใช้เลยไม่ได้นะครับ ต้องจองนะครับ แล้วก็คุยสเปครายละเอียด จะเอารุ่นนี้แบบนี้ เอาสีนี้หรือเอาสีไหนนะครับ กระบะคอกสูงเท่าไหร่ ยาวเท่าไหร่นะครับ ตัวลูกเป็นยังไงนะครับ สเปคไปวิ่งอะไรนะครับ ก็คุยมาเลยครับ สอบถามเซลล์มาได้เลยเนาะบางทีหลาย ๆ ท่านนะครับ บอกว่ารถพ่วงเท่าไหร่พี่นะโอ้โหเซลล์ก็ผมก็ตอบเลยไม่ได้นะนะครับราคาเนี่ยบอกได้แน่มันไม่ใช่ความลับอะไรนะครับ แต่ว่าขอคุยให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ว่าลูกค้าเนี่ยจะไปวิ่งสินค้าประเภทไหนอะไรนะครับ เพราะว่ารถที่วิ่งสินค้าคนละอย่างก็ต่อไม่เหมือนกัน พื้นหนาบางไม่เท่ากัน ความแข็งแรง หรือว่าน้ำหนักของกระบะไม่เท่ากันนะครับนะทำให้มีผลต่อเรื่องของราคาก็ไม่เท่ากันมันหลากหลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งรำคาญนะครับ <laughs> ถ้าเซลล์นัดหรือว่าเซลล์ท่านไหนเนี่ยถามลูกค้าว่ารถไปวิ่งอะไรครับ เส้นทางเป็นยังไงครับเขาไม่ได้ถามเพราะว่าอยากรู้อยากเห็น หรือว่าสอดรู้สอดเห็นใดๆทั้งสิ้นไม่ใช่นะครับ พวกนี้เป็นข้อมูลที่เขาจะใช้วิเคราะห์เพื่อที่จะ คุยกับอู่ว่าลูกค้าเนี่ย พ่วงเนี้ยครับเขาวิ่งอะไรบ้างเช่นวิ่งมันสำปะหลังหรือวิ่งอ้อยเอาไปวิ่งข้าวหรือไปวิ่งขี้ไก่หรือวิ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับจะได้ต่อรถมาให้ ถูกต้องไม่ผิดพลาดนะครับทั้งความแข็งแรงทั้งความสวยงาม นะครับ อ่า เอาไปเนี่ย จะได้ใช้งานได้ถูกประเภทกับสินค้าของท่านนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้า บางท่านน่ะผมเชื่อว่าเวลาที่ผมคุยเนี่ยอาจจะเอ๊ะรำคาญทำไมเซลล์ถามนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะจังบอกราคามาเลยไม่ได้เหรอหงุดหงิดใจเหลือเกินอยากจะรู้ราคาจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เลยต้องเรียนให้ ทุกท่านได้เข้าใจนะครับว่าที่ถามเนี่ยเพราะว่า มันเป็นมาแบบนี้เองเพื่อเอาไปวิเคราะห์เพื่อเอาไปทำกระบะที่ถูกต้องกับสินค้าของท่านแล้วก็ราคามันก็จะได้ชัวร์เอาไปแล้วเนี่ย ใช้แล้วมันก็จะได้ไม่มีปัญหานะครับก็คือมันก็เป็นประโยชน์ต่อลูกค้าเองนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้น โดยเฉพาะผมนะถ้าถามข้อมูลอะไรไปไม่บอกราคาสักทีไม่ใช่แกล้งนะครับ <laughs> ต้องการให้ท่าน ได้ รถที่มัน ต่อกระบะออกมาถูกต้อง กับการใช้งานของท่านจริงๆนะครับส่วนเรื่องราคาเนี่ยถ้าคุยรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยราคาท่านทราบแน่นอนนะครับรวมถึงเงื่อนไขอะไรต่างๆด้วย และอีกอย่างนะครับในเรื่องของเงื่อนไขอะไรต่างๆมันมีเยอะมากหลากความต้องการนะ อ่าถ้าส่งไปแล้วเอ๊ะทำไมราคามันแพงกว่าเขา นะ หรือว่าเอ๊ะ ทำไมค่างวด มันสูงกว่าเขาอย่างนี้นะท่านอยากได้แบบไหนนะครับขอให้คุยกับเซลล์ขอให้บอกเซลล์เลยนะครับเพราะว่าถ้าท่านอยากได้ค่างวดต่ำๆ เราก็มีวิธีการ อ่า ทำยังไงค่างวดต่ำก็หมายความว่าเราก็ต้องใช้เงินในส่วนของการดาว นะครับการออกรถให้มันสูงค่างวดมันถึงจะต่ำได้แต่ถ้าท่านบอกว่า ไม่เป็นไร ค่างวดผมไม่สนใจนะผมต้องการให้ใช้เงินออกรถน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องจกตกใจนะครับว่าทำไม ราคารถมันแพงนะครับเพราะว่าเราก็อาจจะ บวกราคารถเราก็อาจจะบวกประกันเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รวมราคาทั้งหมดเลยแล้วตีเป็นเงินดาวให้ท่านอย่างเดียวแล้วเอาส่วนลดที่มีทั้งหมดเนี่ยมาซับดาวให้อย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้ใช้เงินออกรถน้อยนะครับ น้อยยิ่งน้อยมากนะครับไม่ต้องตกใจนะครับ มันจะไปโผล่ที่ค่างวดรายเดือนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเรียนให้ทราบอย่างนี้ ไม่มีเซลล์ท่านไหนนะ ที่ จะทำให้ท่านได้แบบว่า ใช้เงินออกรถน้อยที่สุด ค่างวดต่ำที่สุด มันเป็นไปไม่ได้ครับ สองอย่างนี้มันสวนทางกันนะถ้าบอกว่าทำเงื่อนไขให้ผมหน่อย ใช้เงินออกรถน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นคุณเตรียมตัวไว้เลยเรื่องค่างวดนะครับ สูงแน่ ถ้าท่านใดบอกว่า ผมกลัวดอกเบี้ย นะครับ ผมไม่อยากผ่อนต่องวด แพง คุณเตรียมเงินไว้เลยครับจะต้องใช้เงินออกรถเยอะที่สุด เท่าที่คุณจะทำได้นะแล้วคุณจะได้ดอกเบี้ยถูกที่สุดแล้วก็ค่างวดต่ำที่สุดนะครับ อ่าอันนี้ก็เรียกว่าคลิปนี้เป็นการอธิบายเหตุผลให้ฟังดีกว่าในการออกรถนะครับส่วนเรื่องของความงามของรถเนี่ยผมก็ถ่ายไปเรื่อยๆแล้วก็ คุยให้ท่านผู้ชมฟังไปเรื่อยๆนะครับก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับความสวยงามของรถพ่วงคันนี้นะครับเราก็ไม่ต้องพูดบรรยายความสวยงามกันเยอะนะ ครับอู่นี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากอยู่แล้วฮะ <laughs> ดูดูชื่อเขาก็รู้ครับนะ แต่ว่าลูกค้าถ้าจะต่ออู่นี้ก็หนึ่งครับ ต้องใจเย็นนะครับ สองครับอย่าไปกลัวเรื่องราคานะครับเพราะว่าอู่นี้ติดลมบน ในระดับประเทศเขาทำมานานนะครับ อยากใช้รถอู่นี้ นะครับ ก็ต้องอย่างที่ผมบอก ใจเย็นรอรถได้ อาจจะผลิตหรือต่อรถนานกว่าอู่อื่น แล้วก็เรื่องของราคาแน่นอนแพงกว่าอู่อื่นๆที่ทำรถแบบนี้แน่นอน นะครับ นะ ดูชื่อชั้นเขาไว้เลยนะครับ สำหรับท่านที่สนใจรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ก็ สามารถ สอบถามราคารายละเอียดต่างๆได้ที่เซลนัท ISUZU Truck for Sale นะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นไว้แล้วด้านล่างจอนะ นะครับ ก็เรามีบริการรับจองออนไลน์ทั่วประเทศนะครับ จัดไฟแนนซ์ฟรีแล้วก็ส่งมอบฟรี ถึงบ้านห้างร้าน ของท่านนะครับทั่วประเทศเลย นะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกดแชร์ถ้าเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะได้ถ่าย ให้ชมรีวิวให้ชมกันรถใหม่ๆสวยๆนะครับรถป้ายแดงรถบรรทุก ISUZU นะครับ ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่ง นะครับปีหน้า รถบรรทุกที่ผลิตจะต้องเป็นมาตรฐานยูโรห้านะครับตอนนี้ยังเป็นยูโรสามอยู่ ถ้าซื้อตอนนี้ได้ซื้อตอนนี้ประหยัดเงินไปเยอะครับ เพราะว่ายูโรห้าน่าจะขึ้นอีกหลายบาทนะครับ ต้นปีหน้า แล้วก็ขอยืนยันเรื่องของ โฉมรถนะครับทั้งภายนอกภายในยังคงเป็นแบบนี้เหมือนเดิมนะครับตั้งแต่ตัวใหญ่สุดไปจนถึงตัวเล็กสุดนะปัจจุบันยังไม่มีการเปลี่ยนโฉมใดๆทั้งสิ้นนะครับ เปลี่ยนในเรื่องของการปล่อยไอเสียจากเครื่องยนต์ น้อยลงนะครับให้ผ่านมาตรฐาน ยูโรห้านะครับเท่านั้นเองนะครับ สำหรับวันนี้เซลนัทขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ